สวัสดีครับ อู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ ก็มาอยู่กับรถเกี่ยวนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ นี่ก็เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ ตัวแรกนะครับ ที่ยังไม่ทันเป็นตัวพลัดนะครับ มันก็ยัดเข้ามาเลยครับ ยัดเข้ามาตรงลิฟต์นี่นะครับ อ่าอยากติดตามรับชมก็กดติดตามกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คันนี้ก็มาด้วยอาการนะครับ ก็ ของรถก็สั่งไว้เยอะอยู่ครับ หลายอาการอยู่นะครับ แต่จะเอาอาการที่ บางคนอาจคิดไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมา เล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อแบ่งปันนะครับ แบ่งปันความรู้นะครับ อ่ากดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ อ่าครับนี่ก็ค่อนข้างเก่ามากครับรุ่นนี้ คันนี้ก็ถือว่ารักษาสภาพไว้ ดีมากนะครับ บางคันรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น ดี ซี เจ็ดสิบ ตัวแรกนะครับ ของบางคนก็ผมคิดว่า น่าจะเละกว่านี้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ คันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันนะครับ ว่าทำไม อ่าเป็นที่อะไรนะครับ นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ ให้ดูสายพานนี่ครับ รถใครนะครับ รถใคร ที่ สายพานตัวเดินนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะครับ หรือว่าเปลี่ยนไปได้แค่ปีเดียว ทำไมมันมีอาการหย่อนมากผิดปกตินะครับนี่ครับ ทำไมมีอาการหย่อนมากต้องตึงตัวกดสายพานนี่เยอะ กว่า ปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ แล้วก็อีกอาการหนึ่งก็คือ สายพานพัดลมนะครับ สายพานพัดลมตู้นวดนะครับ มันจะชอบหมุนเองนะครับ นี่ครับ มันก็ มีอาการ มันต้องมีสาเหตุของมันนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับพอดีผมถอดไว้ฝั่งนู้นนะครับ นี่เดี๋ยวเดินอ้อมมาข้างหลังนะครับ นี่ถ่ายแบบเรียวๆเลยนะครับ ไม่มีตัดต่อนะครับ ไม่มีตัดต่อไม่มีเตรียมนะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นฝั่งข้างหน้าตรงที่คนนั่งขับนะครับ นี่ครับสาเหตุของมันก็คือนะครับ นี่ครับยางแท่นเครื่องนะครับ นี่ครับ ยางแท่นเครื่องมันขาดนะครับ สตาร์ทเครื่องดับเครื่องนี้มันจะมีเสียง ดังเครื่องเครื่องข้างๆหน่อยนะครับ มันจะไม่เงียบนะครับ มันจะไม่ไม่นิ่งนะครับพูดง่ายๆนี่ครับทำไม สายพานตัวเดินถึงชอบหย่อนนะครับ บางทีรถวิ่งไม่เร็วก็มีนะครับ ก็เพราะ ยางแท่นเครื่องนี่แหละครับ มันขาด ขาดแล้วเวลาเครื่องมันทำงานนะครับทำให้เครื่องมันดึงกันนะครับ เครื่องมันดึงกันระหว่างสายพานตู้นวดนะครับ กับ สายพานตัวเดินนะครับ มันแย่งความตึงกันนะครับ มันก็เลยตัวไหนมันชนะมันก็ จะมาอยู่ฝั่งนั้นนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นสายพานตู้นวดนะครับ มันก็จะมาเชื่อมต่อกับเพลาพัดลมก่อนนะครับ ถึงจะขึ้นไปตู้นวดนะครับ นี่ครับ เวลาเราไม่ได้ขึ้นตู้นะครับ ฝั่งตัวเดินอยู่ฝั่งนู้นนะครับ มันตึงอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้เครื่องมันโยไปฝั่งนู้นนะครับ เยอะนะครับ เพราะว่ายางแท่นเครื่องตัวนี้มันขาดนะครับ มันก็เลยเป็นผลพวงทำให้สายพานตู้นวดครับ มันก็จะดึงครับ ดึง มันอาจจะดึงไม่มาก แต่มันก็ดึงนะครับ มันก็จะทำให้ โมเล่มันหมุนนะครับ ลองไปสังเกตอาการรถตัวเองดูนะครับ อ่า แล้วก็อีกอาการหนึ่งนะครับ เวลาเดินตัวเปล่านะครับ เวลาเดินตัวเปล่า เดินขึ้นคันนาหรือว่าเดินใน พื้นนาที่มันหลมๆมีดินมีโคลนนะครับ มีโคลนเยอะๆแล้วมันรถมันไม่ค่อยวิ่งนะครับ ก็นี่ก็อีกสาเหตุหนึ่งเหมือนกันนะครับ เวลามันติดหนักนะครับ เครื่องมันฉุดมากนะครับ มันก็จะดึงไปฝั่งโน้นนะครับ มันก็เลยจะทำให้สายพาน ตัวเดินหย่อนลงไปอีกครับ มันก็เลยทำให้ ความฟรีของสายพานนะครับ มันเยอะ เยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่ครับ คือสาเหตุของยางแท่นเครื่องขาดนะครับ อันนี้แตกเลยครับนี่ครับ ขาดจนแตกเลยนะครับ ดีที่เครื่องมันยังอยู่นะครับ มันยึดแค่สี่ตัวเองนะครับ เนี่ย มันมียางแท่นเครื่องแค่สี่อันนะครับ อันนี้ก็คู่ อันนี้ก็จะเป็นคู่นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคู่นี้ นี่ครับ มีไม่ขาดอยู่อันเดียวครับ แต่ ไม่รอดครับ เพราะว่ามันแตกไว้รอแล้วนะครับ นี่ครับ ขาดสามตัวนะครับ สรุป เหลืออยู่ตัวเดียวนี่นะครับ มันยึดแค่นี้นะครับ ตัวเครื่องรถนะครับ ถ้ามันขาดแต่สองตัวนะครับ ผมว่า เครื่องวิ่งหนีรถแน่ครับ ถ้ามันวิ่งไปได้มันวิ่งหนีรถแน่ครับ นี่ครับ ลองไปดูรถตัวเองดูนะครับ ไปสังเกตดูรถตัวเองดูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปสังเกตรถผมเหมือนกันนะครับ ผมก็ใช้ ดี ซี เจ็ดสิบ เหมือนกันนะครับ แต่ของผมจะเป็นตู้อุ้มนะครับ ไม่ได้เป็นรถรองกระสอบนะครับ ว่ามันสภาพเป็นยังไงบ้างครับผมจะได้เปลี่ยนเหมือนกันครับเข้าฤดูกาลแล้วนะครับ ก็รถใครที่มีปัญหาอยู่ก็รีบตรวจเช็คนะครับ จะได้ไม่เสียงานเสียเวลานะครับสำหรับปีนี้ก็ ขอให้ได้จำนวนไร่เยอะๆกันทุกคนทั่วหน้านะครับ ใครที่มีงวดรถขอให้พร้อมงวดรถนะครับ ส่วนรถผมไม่มีงวดนะครับ ก็เกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับเกี่ยวตามราคานะครับ นายหน้ามาตัดราคาก็ เล่นนายหน้าเลยครับ <laughs> พวกนี้ใส่ไม่ดีนะครับ ส่วนรถผมก็เกี่ยวตามราคา เกี่ยวได้ แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ ไม่ตัดนะครับ เกี่ยวถูกเกินไปก็อย่างนี้แหละครับ เวลาเสียมานะครับ เวลาเสียมาก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เป็นเงินทั้งนั้นนะครับเนี่ย นี่ยางเทนเครื่องแท้นะครับเนี่ยเนี่ย เบิกศูนย์แท้มาเลยนะครับ ตัวละแปดร้อย แปดร้อยกว่าบาทอีกนะครับไม่ได้แปดร้อยธรรมดานะแปดร้อยกว่านะครับ แต่กว่าเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะเพราะลูกค้าซื้อมามาให้นะครับ นี่นะครับ พวกที่ชอบเกี่ยว ถูกๆนะครับตัดหน้ากันตัดหน้ารถเกี่ยวกันเองครับระวังไว้นะครับเวลารถเสียมานะครับ ก็แบบนี้นะครับ ไม่เหลือบอกเลยไม่เหลือครับ หมายจะค่าน้ำมันนะครับค่าน้ำมันค่าสึกหรอค่าอะไรที่ซื้อมาใส่นะครับ ปีนี้รถผมลงทุนเกือบแสนนะครับคันนั้นนะคันหนึ่งนะครับ ว่าผมต้องเปลี่ยนแท็ก แท็กยางทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ยังไม่รวมพวกของเหลวนะครับแท็กยางสองข้างก็ตกไปห้าหมื่น ห้าหมื่นกว่าบาทแล้วครับ ยังไม่ทัน ไล่โรลเลอร์ยังไม่ทันไล่ของเหลวแล้วก็ลูกปืนทุกจุดนะครับ นี่แหละครับ พวกที่ชอบเกี่ยวถูกๆนะครับ ระวังไว้นะครับเดี๋ยวคุณจะไม่เหลือครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับเตือนกันไปนะครับสวัสดีครับ